ชาวฝั่งธนห้ามพลาด ใครกำลังมองหาคอนโดสำหรับเช่าและขาย ขอแนะนำ นิชโมโนเจริญนคร ห้องขนาดใหญ่ถึง 49.5 ตารางเมตร มี 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ อยู่สบายไม่อึดอัด เหมาะสำหรับสุดๆสำหรับคนทำงาน หรือว่าจะอยู่เป็นคู่รักก็ได้เช่นเดียวกัน จุดเด่นที่นี่ก็ว้าวมากๆ คือได้วิวแม่น้ำเจ้าพระยาแบบพาโนรามาที่หาไม่ได้ง่ายๆอีกแล้ว เดินทางเข้าเมืองได้สะดวกเวอร์ ไม่กี่นาทีก็ถึงสาทร เดินทางง่ายด้วย BTS เข้าตัวเมืองไปถึงสีลมและสยามได้อย่างง่ายดายสิ่งอำนวยความสะดวกของโครงการก็มีให้พร้อม ไม่ว่าจะเป็นล็อบบี้ ฟิตเนส และสระว่ายน้ำลอยฟ้าที่เห็นวิวแม่น้ำได้ถึง 360 องศา และโครงการนี้ยังมีแหล่งช้อปปิ้ง ใกล้กับห้างใหญ่ถึงไอคอนสยามและเอเชียทิกอยู่เพียงแค่เอื้อม รอบๆโครงการนี้ครบมากเลยนะคะ อย่าลืมติดต่อ AcuteRealtyPartner กันมาเยอะนะคะ